สวัสดีครับ TopSib เบียนมายากลเป็นการแสดงที่หลายคนชื่นชอบ เพราะดูทีไรระทึกใจทุกที โดยเฉพาะคนที่ดูแล้วเสี่ยงอันตราย หรือเป็นอันตรายต่อชีวิตที่พวกเขาทำได้เจ๋งเกินคน โดยไม่รู้สึกกลัว หรือไม่เป็นอะไรเลย เอ๊ะ แล้วทำได้ยังไงกันล่ะ วันนี้เราเลยขออาสาจะมาแบไต๋ทริคลับการแสดงมายากลที่สุดแสนจะอันตราย ให้ทุกคนได้ชมกัน บอกเลยว่าถ้าดูจบแล้วจะต้องร้องว่า อ๋อ แบบนี้นี่เองแน่นอน ตัดครึ่งตะลึงทั้งฮอลล์ เชื่อว่านี่คือมายากลที่ทำให้หลายคนรู้ระทึกและอึ้งสุดๆ กับการใช้เลื่อยขนาดยักษ์ในการตัดแบ่งร่างกายออกเป็นสองส่วน ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัย ก็ไม่มีใครจับไต๋ได้สักที โดยโชว์นี้ดังมาตั้งแต่เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เจ้าพ่อมายากลที่คนทั่วโลกรู้จักกันดี เขาแสดงให้ผู้ชมเห็นกันจะๆด้วยการใช้เครื่องมือล็อกส่วนต่างๆของร่างกายให้ยึดติดกับโต๊ะ และพยายามจะปลดล็อกด้วยตนเอง แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เมื่อเลื่อยขนาดยักษ์เลื่อนลงผ่ากลางลำตัว จากนั้นผู้ช่วยก็ไม่แยกส่วนท่อนบนกับท่อนล่างออกจากกัน ที่เด็ดกว่านั้นคือ นอกจากเดวิดจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่ส่วนขาที่ถูกแยกออกไปยังขยับได้ด้วย ทำได้ยังไงกันนะเคล็ดลับจริงๆ อยู่ที่หลังจากล็อกร่างกายและมีการปิดตู้ จังหวะนั้นเองจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถให้เหลือครึ่งตัว และสลับขาของนักแสดงอีกคนมาต่อเป็นท่อนล่าง ส่วนตรงรอยเลื่อยตัดก็มีการปิดกั้นไม่สัมผัสกับคน เท่านี้ก็ปลอดภัยต่อนักแสดง เอาไว้ไว้อยู่ครบไม่เสียขา มีแต่คนดูอย่างพวกเรานี่แหละ ที่โดนสับขาหลอกไปแล้วเรียบร้อย ดาบแห่งความตาย เชิญพบกับมายากลที่เสียวไส้กันบ้าง งานนี้เป็นโชว์ของเจมมอร์ผู้เข้าร่วมแข่งขันรายการ Britain's Got Talent ที่สร้างความระทึกช็อก cinema กับผู้ชม เมื่อเขาให้ผู้ช่วยตั้งดาบลงบนแท่น และนำร่างกายของเขาให้นอนราบอยู่เหนือปลายดาบแหลมเปียว ทั้งกรรมการและผู้ชมต่างก็พากันปรบมือ กับการส่งตัวแนวนอนที่ยอดเยี่ยม แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อยู่ดีๆ ตัวเขาก็หล่นลงมา และดาบก็แทงทะลุร่าง จึกโอ้พระเจ้า งานนี้ทำเอาอึ้งกันไปทั้งหอ แทบหยุดหายใจ ก่อนจะกลายเป็นดราม่าหนักกว่านี้มาเรื่องอะไรกัน ขณะที่ผู้ช่วยบนเวทีก็ยกร่างของเจมส์ออกจากดาบ แต่เขายังสบายดี ไม่มีการบาดเจ็บใดๆค่ะคุณ แน่นอนว่าเขาไม่ได้ถูกของแหลมทิ่มแทง เพราะนี่เป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น ปลายดาบที่เห็นสามารถหดส่วนแหลมและเข้าล็อกกับเข็มขัดที่เจมส์ซ่อนไว้ในเสื้อ ซึ่งมีกลไกเชื่อมต่อกับปลายดาบปลอมตรงหน้าท้อง รอจนกระทั่งถึงเวลา ปลายดาบก็จะเด้งออกมา จนดูเหมือนแทงทะลุร่างไปแล้ว เรียกว่าเป็นการแสดงที่หวาดเสียว แต่ก็ได้ใจคนดู และผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในซีซั่นเจ็ดไปได้อย่างสวยงาม เจาะขมับด้วยสว่านไฟฟ้า แค่เห็นก็หวาดเสียวจับใจ เฮ้ย สว่านเขามีไว้เจาะไม้ ทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ถึงได้เอามาเจาะร่างกาย ดูสีหน้าผู้ชมแต่ละคน และอาการตัวเกร็ง ไม่กล้ามองสว่านที่เจาะเข้าไปคอ ยังไม่พอ ต้องเจาะกระโหลกด้วย ตบท้ายด้วยการเสียบเข้าไปในรูจมูก แน่ล่ะ ผู้ชมช็อกกันไปเรียบร้อย ชาวเวียดนามต่างรู้จักกันดีว่า นี่คือมินเยิร์ด ปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ที่มีฝีมือสุดเจ๋ง และน่าจะได้ตำแหน่งปรมาจารย์สายมูไปด้วย แต่ก่อนที่จะแห่จะไปขอของขลังใดๆ เราจะมาเปิดเผยความลับให้ฟังว่า เขาไม่ได้หนังเหนียวเคี้ยวยาก หรืออยู่ยงคงกระพันแต่อย่างใด สิ่งที่เห็นเป็นเพียงมายากลเท่านั้นจ้า แม้ว่าเขาจะใช้สว่านจี้ไปที่ส่วนขมับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสว่านที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับการแสดงเท่านั้น โดยทริคลับของการแสดงนี้คือปลายดอกสว่านนั้นเป็นแบบหัวแบนไม่มีคม และสว่านก็หมุนแบบย้อนศร หลอกสายตาเราอีก เมื่อออกแรงกด หัวสว่านจะหมุนในฝั่งตรงข้าม ทำให้ขมับของเขายังอยู่ดี ไม่มีรอยใดๆ ดังนั้นรู้อย่างนี้แล้ว อย่าเอาสว่านทั่วไปมาเล่นเองอย่างเด็ดขาด เพราะมันอันตรายถึงชีวิตกันเลยทีเดียว ขอเตือน กลลวงกระสุน อาวุธสุดอันตรายอย่างปืนและกระสุน บอกเลยว่าไม่แน่จริง ไม่มีใครกล้าเสี่ยงกับมัน แต่เดวิดเรน นักมายากลผู้บ้าระห่ำกับโชว์เหนือด้วยการใช้ปากที่งับถ้วยโลหะ ไว้คอยดักกระสุน และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ เขาทำได้โดยไม่เป็นอะไรเลยสำหรับการแสดงสุดเสี่ยงด้วยปืน เป็นที่นิยมกันมานานแล้ว เทคนิคที่ใช้นั้นแตกต่างกันไปสำหรับกรณีของเดวิด เราได้เห็นการยิงปืนไรเฟิลส่งกระสุนตรงไปที่ปากของเขา และเขาก็สามารถใช้ถ้วยรับลูกกระสุนได้อย่างแม่นยำ เทคนิคแรกอยู่ที่เสียงปืนที่เป็นเพียงเอฟเฟกต์ รวมทั้งถ้วยในปากที่มีระบบควบคุมให้สั่น และปล่อยควันออกมาในเวลาเสี้ยววินาทีของการเหนี่ยวไกเรียกได้ว่าสมจริงทั้ง acting และเสียง ส่วนที่เห็นกระสุนในถ้วย ซึ่งดูเหมือนการรับไว้ได้อย่างแม่นยำ แท้จริงแล้วเป็นการใช้ถ้วยแม่เหล็กดึงดูดกระสุน ซึ่งที่เห็นนั้นมันคือการตัดต่อเท่านั้น เช่นเดียวกับภาพช้าจากกล้องความเร็วสูงในแบบ close up ที่น่าจะยิงด้วยกระสุนปลอม จากระยะใกล้และไม่รุนแรงมากนัก ก่อนจะนำมาตัดต่อให้ดูสมจริงในภายหลัง สรุปแล้วทั้งหมดที่เห็นเป็นเพียงเทคนิคพิเศษ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะ อันตรายมากๆเลย ตู้ทรายมรณะ การถูกฝังในทรายคงไม่มีใครอยากโดนหรอกจริงไหม แต่ครั้งหนึ่งในรายการ America Got Talent เดเมียนอาดิตยา กับขอทำการแสดงเสี่ยงอันตราย ด้วยการล็อกตัวเองอยู่ในตู้กระจก และค่อยๆปล่อยให้ทรายน้ำหนักกว่าครึ่งตัน ไหลลงมาฝังตัวเอง โดยเขามีเวลาเพียงสองนาที เพื่อปลดล็อกที่มือ เท้า และคอ ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นดี ในขณะที่สี่ภรรยารุนระทึกอยู่หลังม่านเช่นเดียวกับผู้ชมและกรรมการ แต่เดเมียนกลับมีปัญหากับการปลดล็อกคอ และทันใดนั่นเอง เพดานกล่องก็พัง และกลุ่มทรายทั้งก้อนถล่มลงมาฝั่งเขาทั้งเป็น ช็อกกันไปทั้งหอเลยทีนี้ ผู้ช่วยรีบเข้ามาทุบกระจกเพื่อช่วยชีวิต แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างในแล้ว และทุกคนก็ต้องอึ้ง เมื่อหนึ่งในผู้ช่วยที่ทุบกระจกกลับกลายเป็นเดเมียน ที่ควรจะถูกฝังไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ทำได้ยังไง ทริคลับนี้มีผู้มาแบไต๋แล้วว่าเพดานกล่องเป็นแบบบานพับที่เปิดให้ทรายถล่มลงมาด้านหน้ากระจก แต่ไม่ได้ทับถมลงไปบนร่างกายผู้แสดงจริงๆ เมื่อทรายไหลลงมาปิดตรงกระจกจนมิด ผู้แสดงก็เปิดบานพับด้านหลังและหนีออกมาได้ ถึงแม้เราจะรู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเพียงการแสดงมายากล แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งเนียนทั้งระทึกจนจับไม่ได้จริงๆ โชว์ความอึดใต้น้ำ หากการเอาตัวรอดในตู้ทรายยังไม่ระทึกใจพอ งั้นมาดูเบื้องหลังการไขกุญแจมือเพื่อหลบหนีออกจากตู้น้ำกันบ้างดีกว่า ผู้ท้าทายภารกิจเสี่ยงอันตรายนี้คือแอนดรูบาโซที่จะมาโชว์ความเจ๋งให้เห็นจะๆต่อหน้ากรรมการและผู้ชมในรายการ Britain's Got Talent โดยใช้เพียงกิ๊บหนีบกระดาษอันเดียวในการปลดล็อกกุญแจที่มือและเท้า ในขณะที่ทางร่างห้อยหัวจมอยู่ในน้ำ ซึ่งการแสดงแบบนี้มีต้นกำเนิดมาจากแฮร์รี่ฮูดินีนักมายากลชาวอเมริกันเชื้อสายฮังการีที่เคยได้รับความนิยมเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว เมื่อได้เวลาก็นับถอยหลังกันไป เขาไขกุญแจข้อมือสำเร็จไปก่อนเป็นด่านแรก ตามมาด้วยการไขกุญแจข้อเท้า เวลาผ่านไปกว่าสองนาที เสียงดนตรีเงียบลง จนทุกคนคิดว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิค รอดไหมให้ท้าย แต่ในที่สุดเขาก็ไขกุญแจตู้ออกมาได้ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ ที่คนเราจะกั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึงสามนาที ทั้งหมดนี้มีทริคลับค่ะทุกคน โดยความจริงมีอยู่ว่าระหว่างฝาปิดตู้ยังมีช่องอากาศอยู่ สามารถโผล่ขึ้นมาหายใจ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น แล้วค่อยดำลงไปใหม่ ไม่ใช่อยู่ใต้น้ำยาวๆ อย่างที่เข้าใจกัน ห้อยหัวเหนือจระเข้ เราต่างก็รู้กันดีว่าจระเข้เป็นหนึ่งในสัตว์แสนอันตราย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนกล้าเล่นกับพวกมันนะ หนึ่งในนั้นก็คือหลอดนิน หนุ่มผู้ท้าที่เคยโชว์การแสดงเสี่ยงอันตรายต่อหน้าผู้ชมมาแล้ว ในรายการ America Got Talent กลับมาครั้งนี้ต้องสมศักดิ์ศรีเพิ่มดีกรีความระทึกด้วยการถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก ขณะที่เขาห้อยหัวอยู่กับเชือกติดไฟ ซึ่งต้องรีบทำ เพราะไม่อย่างนั้นเชือกจะขาด และร่างของเขาจะหล่นตุบลงมา โดยมีจระเข้ตัวเป็นๆ ท่าทางหิวโหย รอหม่ำด้านล่างถึงสามตัว เวลาผ่านไป ไฟได้เผาไหม้เชือกขาดออกทีละเส้น พร้อมกับเสียงกรีดของผู้ชม แม้แต่บรรดากรรมการยังไม่กล้ามอง ในที่สุดหลอดนินก็ทำสำเร็จได้ทันเวลา แม้การแสดงจะอันตราย รู้ระทึก แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ความลับอยู่ในอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งสิ้น อย่างเชือกเส้นหลักก็เป็นแบบกันไฟ หรือแม้แต่แจ็คเก็ตก็เป็นเสื้อสำหรับการแสดงมายากล ซึ่งมีวิธีถอดที่ง่ายดายกว่าปกติ ยังไงก็ตาม ผู้แสดงก็ต้องฝึกฝนวิธีการถอดให้เนียน จับโป๊ไม่ได้ อีกทั้งยังต้องฟิตร่างกายให้พร้อมสำหรับการห้อยหัวอีกด้วย แหม เล่นเอาหัวใจจะวาย บอกเลยว่าห้ามลอกเลียนแบบอย่างเด็ดขาด เพราะนี่เป็นเพียงการแสดงเท่านั้น นอนเตียงตะปู หนึ่งในมายากลยอดฮิตอย่างการนอนบนเตียงตะปูหลายคนอาจจะคุ้นตาและรู้สึกไม่ได้น่ากลัวเท่าไรแต่ระดับแบรดไบเยอร์ผู้สร้างตำนานนอนบนเตียงตะปูบอกเลยว่าทั่วโลกต้องตะลึงแน่นอนเพราะเขาบอกให้ทีมงานนำรางเหล็กมาวางบนตัวและขับรถ เอ ที วี ทับร่างเขาที่นอนอยู่บนแผงตะปูโดยที่ไม่แสดงอาการว่าเจ็บหลังผุ่นใดๆแถมยังดูสบายดีอีกด้วยซึ่งความลับของเขาก็อยู่ที่การผ่อนน้ำหนักตัวให้ทั่วถึงทุกพื้นที่จะทำให้แรงกดทับเฉลี่ยไปตามตะปูดอกต่างๆเกิดเป็นความสมดุลของน้ำหนักเหมือนที่เราเคยเห็นโยคีอินเดียฝึกนั่งสมาธิบนตะปูโดยที่ตะปูไม่แทงขาหรือก้นนั่นแหละยังไงก็ตามการเพิ่มความตื่นเต้นในรายการ America Got Talent ด้วยการให้รถเล่นทับร่างกายต้องเป็นผู้แสดงที่ได้ฝึกวิธีผ่อนน้ำหนักตนเองมาอย่างดีแล้วเอาเป็นว่าดูเอามันอย่างเดียวห้ามลอกเลียนอย่างเด็ดขาดเดี๋ยวร่างพุงขึ้นมาจะไม่คุ้มกันนะ ฝังทั้งเป็น อีกหนึ่งมายากลเสี่ยงชีวิตของคุณพี่เดเมียนอาดิตยาเจ้าเก่าที่เคยฝังในทรายค่ะทุกคนและครั้งนี้ก็ยังไม่หนีแนวเดิมเพราะนี่คือการถูกฝังทั้งเป็นไม่มีใครรู้ว่าความเจ๋งในการวับออกจากหลุมฝังนั้นเป็นวิชาสำนักใดแต่ลองมาดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเขาถูกล่ามไว้ด้วยโซ่เส้นใหญ่ที่ดูแล้วไม่น่าจะสลัดหลุดออกมาได้ง่ายๆแม้จะเป็นโซ่ปลอมสำหรับการแสดงแต่ถึงอย่างนั้นการถูกขังในโลงก็ยังเป็นความท้าทายเมื่อนาฬิกาจับเวลานับถอยหลังทีมงานกบฝังหลุมไปเรื่อยๆแต่แล้วกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในโลงก็ดับลงท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของภรรยานาทีนี้แหละที่เรียกร้องความสนใจทีมงานได้เป็นอย่างดีหันไปอีกทีก็พบว่าคนที่กำลังออกแรงฝังนั่นคือเดเมียนเองเอาออกมาได้ยังไงเนี่ยก็หลุมนั้นที่แท้จริงเป็นอุโมงค์เป็นรูปตัวยูซึ่งมีประตูลับสามารถหลบหนีได้แต่ถูกฝาโลงปกปิดและหลุมก็ลึกเกินกว่ากล้องจะจับรายละเอียดใดๆได้อีกทั้งช่องทางนั้นนำไปสู่ทางออกที่ชั้นวางท่อตั้งบังสายตาไว้เลยทำให้เดเมียนอาศัยช่วงชุลมุนในการแกะโซ่ปลอมและหนีออกไปก่อนจะมาโผล่ให้ทุกคนตะลึงแบบนี้แหละ กำแพงหนามไฟ นี่เป็นการแสดงที่ทำให้ผู้ชมตกตะลึงอึ้งไปทั้งบางกับโชว์ที่ดูเหมือนมีเวทมนต์ของไมเคิลแกนดิเนตตินักแสดงมายากลสุดเจ๋งเรามาดูกันว่าเขาสามารถหนีออกจากกรงเหล็กก่อนจะโดนกำแพงหนามไฟงับได้อย่างไรบอกเลยว่างานนี้อาศัยความว่องไวและภาพลวงตาเท่านั้นเมื่อปิดกรงก็มีผ้าสีขาวทอดตัวลงมาเหมือนเจตนาแต่ใช้เป็นที่สะท้อนเงาหารู้ไม่ว่าจังหวะนี้เองที่ผู้แสดงเปิดประตูลับหลังกรงออกมาข้างนอกเอาสรุปออกมาได้ตั้งแต่แรกแล้วหรอเนี่ยแต่เมื่อใช้ไฟส่องผ่านผ้าก็ดูเหมือนว่ายังอยู่ในกรงโอ้โหอะไรจะเนียนเบอร์นี้ส่วนกุญแจมือนั้นเป็นอุปกรณ์สำหรับการแสดงที่แค่ดึงสลักก็สามารถปลดออกได้อย่างง่ายดายที่เหลือก็แค่อาศัยช่วงจังหวะให้ผู้ชมรู้ระทึกกันเล่นๆจากนั้นเมื่อไฟที่ส่องผ้าเปลี่ยนสีเขาก็อาศัยจังหวะนี้ปีนขึ้นไปอยู่บนกรงเท่ๆอย่างที่เห็นโอ้โห ขนาดไม่กระพริบตายังจับไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันสุดยอดแห่งวิชาลวงตาจริงๆ มายากลครึ่งท่อน เควิน เจมส์ นักแสดงมายากลผู้มีชาลี ชาปลินเป็นแรงบันดาลใจ โด่งดังด้านการลวงตาแบบหาตัวจับยาก และเคยได้แสดงในโรงละครบรอดเวย์มาแล้ว หนึ่งในการแสดงที่สร้างชื่อกับเขาก็คือการใช้เลื่อยตัดครึ่งร่างกายคนแบบเห็นๆ เล่นเอากรี๊ดกันไปทั้งหอ แน่นอน เรารู้ว่ามันคือมายากล แต่ไม่มีใครเคยจับได้ ที่กลับไม่ได้หวาดเสียวอะไร เพราะแท้จริงนักแสดงคนที่ถูกตัดครึ่งนั้น มีร่างกายเพียงครึ่งท่อนมาก่อนแล้ว ขณะที่อีกคนเป็นชายปกติที่มีความสามารถพิเศษในการพับตัวแนบกับขาได้ต่างหาก โดยครั้งแรกพวกเขาออกมาด้วยกัน แต่ไม่มีใครจับได้ว่าขาที่เดินออกมากับร่างท่อนบนไม่ใช่คนเดียวกัน เมื่อถูกเลื่อยไฟฟ้าตัดแยกก็ต่างคนต่างแสดง และเจมส์ก็อาศัยการเคลื่อนไหวหลอกล่อสายตาผู้ชมในหลายจังหวะ ช่วงท้ายมีการเอาขาปลอมมากองรวมกับชายครึ่งท่อน แล้วเข็นรถเข้าข้างเวที ขณะที่เจมส์กำลังโชว์เครื่องยิงแม็ก และถูกเข็นกลับออกมาใหม่ แต่คราวนี้ได้มีการสลับตัวเป็นชายปกติที่พับร่างกายไว้ แค่นี้ก็สามารถลวงตาคนดูได้ง่ายๆแล้ว แหม ถ้าไม่รู้เบื้องหลัง บอกตรงๆว่ายังอึ้งไม่หายเลยนะเนี่ย โซ่ไม้รัดไม่ตาย เพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากมีโซ่เส้นเบอร์เริ่มมามัดตัวเรา แล้วให้คนกระชากไปทั้งสองข้าง ถามได้ก็ต้องถูกรัดจนตัวบี้ไปเลยนะสิ แต่เดี๋ยวก่อน มาดูความเจ๋งของ บี เอช Ready นักมายากลชาวอินเดีย ที่รอดพ้นจากการถูกโซ่รัดได้ทุกครั้ง นี่คือเทคนิคที่คล้ายกับการพันเชือกแบบโบราณที่เรียกว่าสร้อยคอคุณยาย โดยการร้อยลูกปัดและสามารถดึงปลายเชือกสองข้างออกจากกันได้ แม้ลูกปัดจะร่วง แต่เชือกก็ไม่ขาด เพราะไม่ใช่เงื่อนตาย ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นนักมายากลทำก็คือภาพลวงตานั่นเอง ซึ่งดูเผินๆ เหมือนว่าเขาใช้โซ่สองเส้น มันเป็นโซ่แท้ๆ ไม่แปลกปลอมแต่อย่างใด แต่โซ่ที่ใช้มีเพียงเส้นเดียว จากนั้นผูกด้วยวิธีการพิเศษ ดึงยังไงก็หลุด ทำให้เขาไม่ได้รับอันตรายจากการดึงโซ่ แม้ว่าผู้ชมจะจับตาดูจนแทบหยุดหายใจ ก็จับไต๋ไม่ได้เลย และต่อให้ทริคลับถูกเปิดเผย ก็ไม่แน่ว่าทุกคนจะทำได้ ของอย่างนี้ต้องใช้เวลาฝึกกันสักหน่อย หดร่างกายให้สั้นได้ มาถึงการแข่งขันมายากลจากรายการ Penn and Teller Fool Us กันบ้าง มาดูสิว่าสองพิธีกรจะจับผิดผู้แสดงมายากลคนนี้ได้หรือไม่ ช่องปีแอร์ผู้ร่วมรายการได้โชว์เทคนิคพิเศษ โดยเชิญอารีสัน สาวคนนี้มาเป็นผู้ร่วมแสดง พิสูจน์ว่าเขาสามารถทำให้ร่างกายของเธอหดสั้นลงได้ โดยไม่เกิดอันตรายแต่อย่างใด เรามาแอบดูความลับกันเมื่ออาลีสันก้าวเข้าไปในกล่อง และมีฉากสีชมพูปิดลำตัว แท้จริงกล่องใบนี้มีความลึกพอที่จะทำให้เธออยู่ในท่านั่ง ซึ่งเธอก็เข้าไปอยู่ในท่านั้นตั้งแต่แรก ส่วนเท้าที่เห็นนั้นเป็นเท้าปลอม จากฉากชอง จากนั้นชองได้หมุนเครื่องหดตัวของเขาด้วยมือ ร่างกายของเธอ ซึ่งอยู่หลังฉากสีชมพู ดูเหมือนหดสั้นลง ชงพิสูจน์ให้ผู้ชมและกรรมการเห็นว่าด้านล่างไม่มีอะไรซ่อนไว้ อีกทั้ง acting ที่น่าขบขันของอาริสันยังเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าเธอไม่ได้ถูกทำให้ร่างกายส่วนไหนหายไปจริงๆ เพียงแค่ใช้ท่านั่งที่สู้ชีวิตสุดๆ เท่านั้นเอง แหม เสร็จจากงานนี้ไม่รู้ว่าอาริสันจะไปใช้บริการร้านนวดที่ไหน พอดูแล้วคงจะเมื่อยเอาการอยู่นะ แช่แข็งยังมีแรง happy ตามปกติร่างกายมนุษย์จะทนความหนาวได้ที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส หากไม่สวมเสื้อผ้าที่หนาพอ ก็จะมีชีวิตรอดได้ไม่นานเกิน สาม นาทีเท่านั้น แต่สำหรับภารกิจแช่แข็งของเดวิดเบรน แม้จะอยู่ที่อุณหภูมิราวๆ สามจุดแปด องศาเซลเซียส แต่ก็กินเวลานาน เจ็ด วัน ซึ่งเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้มีการฝึกวิทยายุทธด้วยการลงไปแช่ในน้ำเย็นจัดที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง จึงรับประกันความสุดขั้วเขาถูกขังไว้ในก้อนน้ำแข็งที่มีช่องว่างแคบๆ พร้อมสายสำหรับขับถ่าย และเครื่องมือวัดชีพจร อีกทั้งยังสวมรองเท้าบูทที่ช่วยให้เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกาย และตั้งห้องน้ำแข็งโชว์ไว้หน้าสตูดิโอ Good Morning America ใน Times Square เพื่อให้ผู้คนเห็น จนกระทั่ง เจ็ด วันผ่านไป เจ้าหน้าที่ได้เจาะน้ำแข็ง เพื่อพาเขาออกมา อะไรจะสบายเกิน เขาไม่มีทีท่าว่าจะมีปัญหาอะไร แต่แน่นอนว่างานนี้มีทริคเด็ดนั่นก็คือ แท้จริงแล้วภายในน้ำแข็งมีประตูลับที่สามารถออกไปที่อื่นได้ เพื่อพักผ่อนชั่วครู่ก่อนจะกลับมาใหม่ แม้มันจะเป็นการแสดง แต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนที่อยู่ในห้องเย็นได้เป็นเวลานาน เอาเป็นว่าต้องมีความแข็งแกร่งของร่างกายระดับหนึ่ง จึงจะทำได้นะ กล่องลวงตา หนึ่งในการแสดงมายากลสุดฮิตที่ยังสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้เสมอ นั่นก็คือการแทงดาบเข้าไปในกล่องที่มีคนอยู่ เห็นกันชัดๆว่าในกล่องมีคนอยู่จริง แต่ทำไมยังรอดชีวิตออกมาได้ คู่หูนักมายากลอย่างยังแอนสเตนก็ใช้กลยุทธ์นี้ได้อย่างน่ารัก เรียกเสียงฮาจากผู้ชมได้ดี แต่เราจะมาแบไต๋ให้รู้ความลับนี้กัน เมื่อผู้แสดงคนที่หนึ่งอุ้มคู่หูของเขาเข้าไปในกล่องกระดาษ ปิดฝากล่องไว้จากนั้นนำไม้มาเสียบให้ทะลุด้านข้างกล่อง ขึ้นชื่อว่ามายากลแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ต้องเป็นอุปกรณ์เฉพาะสำหรับการแสดงเท่านั้น ทริคลับอยู่ตรงที่การซ่อนตัวของผู้ช่วย โดยเปิดฝากล่องด้านล่างขึ้นคุมตัว ร่วมกับแผ่นยางปูพื้นรถนิ่มๆ เท่านี้ทุกไม้ทุกดาบที่เสียบมาก็แคล้วคลาด โดยไม่ต้องพึ่งของขลัง ส่วนไม้สุดท้ายจากด้านบนที่เสียบยากๆนั้น ผู้ที่อยู่ในกล่องเป็นคนดึงลงมาเอง แน่นอนว่าต้องมีการเบี่ยงตัวหลบพ้นอยู่แล้ว จึงไม่ได้ทำอันตรายต่อผู้ที่อยู่ในกล่อง ซึ่งได้ผ่านการฝึกวางท่าทางของลำตัว ให้สามารถอยู่ใต้ช่องว่างของกล่องได้ ว่าแต่ออกจากกล่องแล้วจะรู้สึกเคล็ดขัดยอกบ้างไหมเนี่ย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย